สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ กำลังจะเสร็จงานตอนเย็นนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ หลายๆท่านนะครับที่เลี้ยงอนุบาลลูกไก่นะครับ เลี้ยงอนุบาลลูกไก่แล้วเคยสังเกตไหมว่า ทำไมเราให้กินอาหารดี ให้กินเยอะเหลือเฟือนะครับ แต่ทำไมมันกินน้อยนะครับผมทำไมไก่มันกินน้อยนะครับแล้วทำไมไก่มัน กินทิ้งกินขว้างนะครับกินไม่แน่นกระเพาะเลยนะครับกินหลวมๆนะครับ นะครับผมจะมา แนะนำนะครับวิธีของผมนะครับวิธีของผมนะครับ มันเป็นการฝึกนะครับ ฝึกให้ไก่กินนะครับฝึกให้ไก่กินหนึ่งนะครับ ลักษณะการให้อาหารด้วยนะครับผมสองเวลาที่ให้อาหารนะครับผมเราต้องหมั่นสังเกตนะครับผมว่าบางคนให้มื้อเดียวบางคนให้สองมื้อนะครับหรือบางคนใส่ไว้เต็มตลอดโดยที่ มันเหลือทิ้งเหลือเหลือขว้างนะครับผมฉะนั้นก็ต้อง ลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีของผมนะครับว่าทำไมไก่ลูกไก่ผมเนี่ย กินแน่นทุกตัวเลยนะครับกินแน่นทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ลองสังเกตของลูกไก่ท่านนะครับ หลักๆเลยที่มันไม่กินนะครับประเภทที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วใส่ทิ้งไว้ในรางนะครับใส่ไว้เยอะๆนะครับกินทิ้งกินขว้างแบบเนี้ยไม่ค่อยกินแน่นอนนะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเขี่ยทิ้งก็เยอะนะครับมันก็มันก็มีให้กินตลอดมันเลยไม่ค่อยอยากกินนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูวิธีผมครับ